ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป คณะพิชัยรีวิว Channel ขอเสนอ ละครเสียง รักแนวโรแมนติก หญิงผู้หนึ่ง เธอเปรียบเสมือนเพชรน้ำหนึ่ง คุณสมบัติเธอมีพร้อมเพรียงทุกอย่าง พร้อมที่จะมีใจให้กับชายผู้หนึ่ง ชีวิตของเธอจะลงเอยอย่างไร เชิญพบกับละครเสียงรักแนวโรแมนติกได้ ในเรื่อง รักเธอตลอดไป ไป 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 ไป
พี่เกล นี่พี่เป็นอะไรไปเนี่ย พิมเห็นเวลาพี่ทำอะไร พี่ก็ดูเหม่อลอยทั้งวันเลยนะ
ก็เปล่านี่ก็ทำงานปกติ
พิมไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอก พี่คิดถึงคุณศักดาอะไรนั่นใช่ไหม
ก็นิดนึงอ่ะ
แล้ววันนี้พี่จะไปไหนหรอ
อ๋อ ไปช้อปปิ้ง
โอเค งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ค่อยกลับมากินข้าวด้วยกันนะคะ
จ้า
นี่เกล นี่ลูกจะไปไหนหรอจ๊ะ
ไปช้อปปิ้งค่ะแม่
แม่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอกนะ นี่ลูกจะไปหานายศักดาอะไรนั่นใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะแม่แล้วแม่จะทำไมเหรอคะ
ทำไมลูกต้องไปเกือกกลัวอยู่กับคนที่ไม่มีคุณสมบัติแบบนั้นด้วย
แม่คะแต่พี่เขาเป็นคนดีนะคะแม่
แม่ก็อยากจะรู้จังนะว่ามันจะดีขนาดไหนกันเชียว
เดี๋ยวสักวันหนึ่งแม่ก็รู้เองเลยค่ะหนูขอตัวนะคะ
นี่ยายเกลจะไปไหนกลับมาคุยกับแม่ก่อนเดี๋ยวนี้นะ กลับมา
โอ้ยงานวันนี้แม่งเหนื่อยชิบหายเหนื่อยชิบโป้งอุ้ย งานหนักก็หนักโอ้ยสู้ไอ้ศักดาไม่ได้เลยทำงานงกงกงก ไม่บ่นไม่อะไรสักคำ เอ้ย เอา เฮ้ย นั่นใครวะนั่นผู้หญิงด้วย โอ้โหย คนอะไรวะ สวยเช้ง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่ชัด อ๋อ นี่ คุณหนูเกวลิน ลูกสาวคุณนาย มณี โอ้ย ร้ายกว่านางยักษ์ขโมขี นี่แสดงว่ามาตามหาหัวใจแน่ๆ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเชิญเธอเข้ามาดีกว่า อ่ะสวัสดีครับคุณหนูครับ
สวัสดีค่ะนี่พี่เป็นใครเหรอคะ
อ๋อ ผมชื่อธนินครับ หรือ เรียกชื่อเล่นว่าคิวก็ได้ครับ เป็นเพื่อนของ นายศักดา นี่มาหานายศักดาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่ทราบว่าพี่ศักดาอยู่ไหนเหรอคะ
อ๋อ คือตอนเนี้ยไอ้ศักดามันอยู่ข้างในอะครับ แต่ถ้าคุณหนู อยากเข้าไปหามัน เดี๋ยวผมจะพาไปก็ได้นะครับ
ค่ะ
โอ้ย แม่งตาถึงจริงๆว่ะเพื่อนกูเนี่ย เออ ไม่น่าล่ะ ไปคว้ามาได้ ผู้สาวรวยๆสวยๆอย่างนี้ ถือว่าเป็นโชคดีของมึงก็แล้วกันนะเพื่อน เดี๋ยวเชิญคุณหนูตามผมมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปหาศักดาครับ โอเคครับ ไอ้ศักโว้ย ไอ้ศัก
เอ้ยอะไรวะไอคิว
ไอ้ศักโว้ย ออกมา ออกมาข้างนอกด่วนด่วนด่วนเร็ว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 
เอ้ยแกเรียกข้าทำไมวะ
เอ้ยมึงจะไม่ให้กูเรียกมึงได้ยังไง เนี่ย รู้ไหมใครมาคอยมึงอยู่ข้างนอกเนี่ย
เอ้ยโอเคโอเคจะออกไปเดี๋ยวนี้เลยวะ
เออ เร็ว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 
โอ้โห คุณหนูมานี่หว่า สวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีค่ะพี่ศักดา
ไม่ทราบว่าวันนี้ลมอะไรหอบมาครับเนี่ย
ก็ลมแห่งความคิดถึงเลยนะคะ
โอ้ผมก็คิดถึงคุณหนูเหมือนกันครับ วันนี้มาเนี่ยคุณนายคุณหนูไม่ว่าเหรอครับ
ไม่ว่าหรอกค่ะ
คุณหนูรับประทานข้าวยังครับเนี่ย
ยังเลยค่ะ
ถ้างั้นผมจะขออนุญาตพาคุณหนูไปรับประทานข้าวคุณหนูจะ รังเกียจไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
ผมมีร้านอาหารในแถวนี้ไม่รังเกียจแน่นะครับ
ไม่ค่ะสบายมาก
งั้นไปรับประทานข้าวกันเถอะครับคุณหนู
ค่ะ
นี่ครับคุณหนูมีแต่อาหารน่าอร่อยทั้งนั้นเลยคุณหนูไม่รังเกียจไหมครับ
ไม่ค่ะ
งั้นก็เชิญรับประทานอาหารเลยครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้คุณหนูจะแต่ง ตัวสวยนะครับเนี่ย
แหมก็ชมเกินไปไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพี่ต่างหากแหละแต่งตัวหล่อเหมือนกันนะคะ
โอ้โหขอบคุณครับ
ค่ะยังไงหนูขอตัวกลับก่อนนะคะเดี๋ยวมีโอกาสจะมาหาใหม่นะ
ครับงั้นผมเดินไปส่งที่รถนะครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยขับรถดีๆนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โอ้โห กูไม่อยากจะคิดเลยว่าคนอย่างไอ้ศักดานี่นะ ตามันจะถึงขั้นไปคว้าคุณหนูเกวลินเนี่ย มาคบเป็นแฟน โอ้ยเห็นแล้วก็ อดอมยิ้มไม่ได้ สุดยอดไปเลยเพื่อนกูเอาเฮ้ยไอ้ศักโอ้โห
เฮ้ย ไอ้คิว
อะไร
นี่แกมาแอบดูข้าเหรอวะเนี่ย
บ้าไม่ได้แอบดูเว้ยกูแค่มาหากาแฟกิน
ปะโถ กูบอกแล้วให้หาปะโถ
เอิญบังเอิญบังเอิญ
ไอ้นี่
เผอิญบังเอิญสายตามันไปเห็นพอดี
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอวะ
เออเออเออ
เอ้ยงั้นกลับบ้านกันเถอะวะอย่าเสียเวลาเลยวะ
โอเคโอเค ไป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 
เนี่ยเหรอ นายศักดา คนที่ลูกสาวฉันรักนักรักหนา
ใช่ครับคุณนาย
นี่เธอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าเธอรักและอยากให้เขามีความสุขจริงๆละก็ อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ฉันสามารถหาผู้ชายที่ดีๆรวยๆ มีคุณสมบัติเท่าเทียมกับเขามาให้แต่งงานกับเขาได้
แต่ผมกับคุณหนู มีใจให้กันนะครับ
ไม่ได้ อย่ามายุ่งกับชีวิตของลูกสาวฉันอีก จำไว้
ป่านนี้ละไอ้หาศักดิ์มันยังไม่กลับบ้านอีกโอ้ยหิวข้าวจะตายชัก โอ้ย มาสักทีเถอะโว้ยมาสักทีเถอะหิวข้าว
คิวเว้ย เปิดประตูสิวะ
เอา ไอ้ศักดิ์มึงมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยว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 
เออกลับมาแล้วว่ะกลับมาแล้วรีบเปิดประตูเข้าเร็ว
เดี๋ยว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 กูกำลังจะเปิดให้มึงเดี๋ยวนี้แหละไอ้ห่าเอ้ย
เฮ้ยกูมีเรื่องกลุ้มใจว่ะ
เป็นอะไรอีกหน้าเศร้าสร้อยมาอีกแล้วมึง
พอด
ทะเลาะกับคุณหีนูเกวลินนะเซ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วยังไงล่ะฮะ
พอดีข้าไปเจอคุณนายมาแม่ของคุณหนูเกลอะ
เออ คุณนายหน้ายักษ์ขโมขี่นั่นอีกแล้วเหรอทำไม
ใช่ว่ะ
ทำไม
แก แบบ บอกว่า ไม่ให้ข้าไปคบกับลูกสาวแกอีก
เอ๊ะ มันจะมากเกินไปนะ ไอ้ศักดิ์กูว่านะ เรื่องเนี้ยมันเป็นระหว่างของคนสองคนโว้ย
ก็นั่นสิวะ
แล้วก็ กูจะบอกมึงว่า เขาเป็นแม่เขาน่าจะดู ลูกเขาห่างๆนะ
อืม
ไม่ควรจะมาปิดกั้นโอกาสลูกขนาดนี้
นั่นสิ
กูว่ากูว่านะกูว่า เรื่องเนี้ย มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณหนูเขา
ใช่
เออ เอาอย่างนี้
ยังไงวะ
เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเอง
เฮ้ยจริงเหรอวะ
จริงสิโว้ย
จะช่วยยังไงวะ
เออน่ะ กูเป็นเพื่อนมึง ปัญหาของมึงกูก็ต้องช่วยมึงสิวะไอ้เพื่อน
เอ้ยขอบคุณมากไว้เพื่อน
เออ
เดี๋ยวข้าขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะเว้ย
ไป เออ ฉันรอแกฉันหิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
เออ
อ้าวพี่เกลกลับมาแล้วเหรอคะ
ค่ะว่าแต่กินข้าวกันหรือยัง
ยังไม่กินเลยค่ะกำลังจะนั่งกินกันอยู่พอดีมาเลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวน้องเสิร์ฟอาหารให้นะ
จ้า
กลับมาแล้วเหรอยะยายตัวดี
แม่คะหนูไปช้อปปิ้งมาจริงๆนะคะแม่
แม่ไม่เชื่อหรอกนะวันนี้แม่ไปเจอนายศักดาคนรักของลูกมาแล้ว
ฮะ จริงเหรอคะแม่ว่าแต่แม่พูดอะไรกับพี่เขาหรือเปล่าคะ
จริงสิแม่ก็พูดว่า แม่น่ะจะหาผู้ชายที่มีคุณสมบัติและก็รวยๆเท่าเทียมกับลูกมาให้แต่งงานกับลูกแล้วแม่ก็ไม่ให้มันมายุ่งกับชีวิตของลูกอีก
แม่คะทำไมแม่ทำแบบนั้นนะคะ พี่เขาเป็นคนดีจริงๆนะคะแม่ แม่จะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ หนูขอตัวแล้วค่ะหนูไม่กินข้าว ยังไงหนูก็จะรักพี่ศักดาคนเดียว ทำไมแม่ต้องห้ามเราด้วย ไม่เข้าใจเลย
ไอ้ศักดิ์มึงเนี่ยวันวันหนึ่งมึงไม่ทำงานทำการแต่อมทุกข์เนี่ยมึงเป็นอะไร
ฮ่า กูทุกข์ว่ะ
เอ้ย เออเรื่องคุณหนูนั่นใช่ไหมกูเข้าใจมึงไปไปไป
ใช่
ไปหาอะไรกินดีกว่าไปหาเดินช้อปปิ้งเดินอะไรตามภาษาวัยรุ่นเราดีกว่าวะเออไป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 
ไปไหนวะ เฮ้ยโอเคโอเค ไปไปไป
โอ้ย ไม่เป็นงานเป็นการเลยมึงวันนี้
เฮ้ยกูไม่มีอะไรจะ ทำไม่อะไรไม่เป็นเลยวะ
เออน่ะแล้วกูจะช่วยมึงกูก็บอกมึงแล้วกูจะช่วยมึงนี่ไง
โอเคเพื่อนขอบใจแกมากๆไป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 กันเถอะ
ไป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 หาอะไรกินเถอะ อ่ะจอดรถตรงนี้แหละ
โอเคได้ได้ได้
เราเดินหาร้านค้ากินกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซัก
เฮ้ยอะไรวะ
นั่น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 คุณนายมาลี
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไง เดินจังก้ามานู่นแล้ว
นั่นคุณนายนี่หว่า
ใช่ เตรียมรับมือนะ
โอเค
นี่เธออีกแล้วเหรอ มาทำไมกันยะ
ผมก็จะพา นาย ศักดาเนี่ย มาหาคุณหนูไงครับคุณนาย
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ฉันสามารถหาผู้ชายที่มีคุณสมบัติดีๆมาแต่งงานกับลูกสาวฉันได้
แต่ เขากับคุณหนูเกวลินน่ะมีใจให้กันแล้วนะครับคุณนายคุณนายเป็นแม่คุณนายไม่ควรจะมา ปิดกั้นชีวิตลูกสาวนะครับ
นี่เธอเป็นใครกันยะ บังอาจมาสั่งสอนฉัน ลูกสาวฉัน ฉันจะเลี้ยงยังไงก็ได้
ผมจะเป็นใครไม่สำคัญแต่สำคัญคือผมชื่อธนินหรือว่านายคิวเป็นเพื่อนของนายศักดาคนรักของคุณหนูเกวลินนี่ไงครับ นาย
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ห้ามให้เพื่อนของเธอมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก จำเอาไว้ ไป ฉันขยะแขยงเต็มทีแล้วไป
เฮ้ย ในเมื่อเขาไม่ต้อนรับเราก็กลับเถอะวะ คิวเอ้ย
เอานะ กูว่านะกลับบ้าน แล้วไปโทรหาเขา ป่านเนี้ยนะ คนทางนั้นน่ะเขาคงจะคิดถึงมึงเหมือนกัน ไปไปกลับบ้าน
นั่นสิวะไปกลับบ้านกันเถอะ
เอ้ยป่านนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างนะ โทรหาเขาสักหน่อยดีกว่า
เฮ้ยใครโทรมาวะไอ้คิว
กูว่าอาจจะเป็นคนของใจมึงก็ได้ลองรับสายเขาดู
เออโอเคโอเค ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ นี่พี่ศักดาหรือเปล่าคะนี่เกลเองนะคะ
ใช่ครับ
เกลคิดถึงพี่ศักดามากเลยค่ะ
ผมก็คิดถึงคุณหนูเหมือนกันครับวันเนี้ย คุณหนูรู้ไหมครับ ผมเจอคุณแม่ของหนูมาสองครั้งแล้ว แต่ทำไม เขาไม่ยอมรับผมเลยครับ เป็นเพราะอะไรครับ
คุณแม่ท่านก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ไม่รู้ว่าท่านจะ เกลียดอะไรนักหนา เดี๋ยวสักวันหนึ่งท่านก็เข้าใจเองเลยค่ะ หนูจะทำให้ท่านรู้ว่าพี่เป็นคนดี
ผมจะพยายามสู้เพื่อคุณหนูนะครับ
ค่ะ ว่างๆเจอกันนะคะ
สวัสดีครับคุณหนู
ค่ะ
เป็นยังไงล่ะโทรหาคนหนูแล้วยิ้มออกเลยสินะมึงไอ้สัก
เป็นธรรมดาวะคิวเอ้ยดีใจเป็นธรรมดาวะ
เออ เออกูเห็นมึงยิ้มออกอย่างงี้กูก็ดีใจดีกว่ามึงมานั่งอมทุกข์เนี่ยกูละเบื่อเบื่อ
เออขอบคุณมากว่ะที่แกให้กำลังใจไปหาทำงานทำการกันเถอะปะ
เออ ไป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 เดี๋ยวมันจะสาย
ไปไปไป
เออวันนี้เนี่ยงานการก็ไม่หนักหนาเท่าไหร่นะไอ้ศักดิ์มึงว่าไหม
เออนั่นสิวะ
ไปสบายเออนั่งกินลมไปชิวๆ
สบายสบาย อืมเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ศักดิ์ ไอ้ศักดิ์ไอ้ศักดิ์นั่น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 
อะไรวะ
ดูดูดู
เฮ้ย คุณหนูมาได้ไงเนี่ย
นั่นไง ถือถุงอะไรมาด้วยสงสัยจะเป็นถุงความรักความคิดถึงสำหรับมึงละมั้งกูว่า
งั้นแกไปก่อนด้วยเดี๋ยวข้าตามไป
เออ กูจะรอมึงตรงนี้แหละ
เออเออเออ เออไปไปไปอย่าแอบดูนะเว้ย สวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้มาได้อย่างไรครับ
ก็มาเพราะความคิดถึงอะค่ะ หรือว่ามาไม่ได้
ผมก็คิด ได้ครับผมก็คิดถึงคุณหนูเหมือนกันครับ
เอ๊ะผมมีความรู้สึกว่าในมือคุณหนูเนี่ยจะมีถุงอะไรบางอย่าง เป็นถุงความรักความคิดถึงใส่หัวใจมาด้วยหรือเปล่าครับ <laughs> ไปดีกว่า
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทำงานไปทำงานอย่าเซลว่าไอ้นี่นี่
อ่ะ
อย่าไปถือสามันนะครับคุณหนูครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับไอคิว
ริว
โอ้ไม่เป็นไรค่ะก็ตลกดีเหมือนกันค่ะ
งั้นเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นดีกว่านะครับ
ค่ะ
อ้าว เกลมาอยู่นี่เอง แม่ตามหาตั้งนาน มานั่งอยู่กับคนต่ำๆอย่างนี้นี่เอง
แม่แล้วแม่พาใครมาเหรอคะ
นี่ไงจ๊ะลูก แม่พาคุณเป้ คนรักของลูกที่แม่หามาให้ มาให้ลูกแล้วจ้ะ
แม่คะแม่ทำแบบนี้ทำไมหนูบอกแล้วไงคะว่าหนูไม่เอาหนูจะรักพี่ศักดาคนเดียว
คุณหนูเกลครับ ผมแอบหมายปองคุณหนูมานาน คุณหนูคิดจะไม่เปิดใจรับรักผมบ้างเลยเหรอครับ แต่ทำไม กับไอ้ผู้ชาย ต่ำช้า จนก็จน ตัวก็ดำ คุณหนูรักมันไปได้ยังไงครับ
แล้วทำไมคะหนูจะรักใครมันก็เรื่องของหนู เขาไม่มีคุณสมบัติแล้วไงคะ จะรวยหรือจนก็คนเหมือนกันไหมล่ะคะ
โธ่คุณหนู คุณหนูอย่าปฏิเสธความรักผมสิครับ
ไม่ค่ะยังไงหนูก็จะรักพี่ศักดานี่คือแฟนหนูแฟนหนูคือพี่ศักดา เราไปกันเถอะค่ะพี่ศักดาไม่ต้องไปสนใจคนพวกนี้เลย
ได้ครับคุณหนู
ไม่ได้ละ ฉันต้องจัดการกำจัดนายศักดาออกจากชีวิตของยัยเกลให้ได้ ฮัลโหล นี่นายมิกใช่ไหม
ใช่ครับคุณนายครับคุณนายมีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ
ฉันจะให้แกไปกำจัดนายศักดา แกเตรียมลูกน้องของแกไปได้เลยนะ แล้วจากนั้นฉันจะให้เงินแก10 ล้านบาท
โอ้10 ล้านมันมากเกินไป สำหรับพวกผมหรือเปล่าครับคุณนาย แต่ก็เอาเถอะครับ เป็นพระคุณแก่คุณนาย เดี๋ยวผมจะไปจัดการ นายศักดาที่ว่าให้ครับว่าแต่คุณนายส่งรูปภาพไอ้นั่นมาให้ผมทีได้ไหมครับ
ได้ กำจัดมันเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
ได้ครับผม เดี๋ยวจะจัดการให้เร็วที่สุดเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับคุณนาย
เฮ้ยทำไมวันนี้บรรยากาศมันแปลกๆรู้สึกแปลกๆกับพี่ผมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมวะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้กองไอ้กองมึงดูด้วยนะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ มันตรงตามกับรูปภาพที่คุณนายส่งมาไหม ได้ครับพี่ ได้ครับได้ครับ จอดรถไว้ตรงนี้แหละเผื่อมันเดินมาแถวนี้ มันเดินมาเมื่อไหร่ จัดการมันทันที ได้ครับพี่ ผมขอดูรูปภาพของผู้ชายคนนั้นหน่อยครับ นั่นไงใช่หรือเปล่า มันเดินมาแล้ว อีกมัน
เออ ช่วยด้วย
เสียงปืน นั่นเสียงปืน
ช่วยด้วย
เสียงปืน
ไอ้คิว ข้าโดนยิง
ไอ้ศักไอ้ศักจริงๆด้วยไอ้ศักไอ้ศัก
ข้า ที
ไอ้ศัก ไอ้ศักไอ้ศักไอ้ศักทำใจดีๆนะไอ้ศักกูจะพาไปโรงพยาบาล
ข้า แล้ว
ใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้ช่วยด้วยครับ ทำใจดีๆนะ
ฮัลโหลค่ะนี่ใครพูดสายคะ พี่คิวเหรอคะใจเย็นค่ะใจเย็นเอ๊ะนี่เสียงรถพยาบาลเกิดอะไรขึ้นคะ
ไอ้ศักโดนยิงครับไอ้ศักโดนยิง
ฮะ
ไอ้ศักโดนยิง
พี่พี่ พี่ศักดิ์โดนยิงจริงเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับไอ้ศักโดนยิง ตอนเนี้ย
แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
พาไปโรงพยาบาล โอ้ รีบออกมาทันรีบออกมาตามไม่ทันรถพยาบาลนะครับ ควรจะถึงโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเกลจะไปตอนนี้นะคะเดี๋ยวเกลจะรีบไปเลยค่ะ
เจอกันที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ไอ้ศักโว้ย มึงต้องรอดปลอดภัยนะ เพื่อคุณหนูเกลของมึงไง มึงจะเป็นอะไรไปเลย ถึงโรงพยาบาลแล้ว อีกไม่นานคุณหนูก็ต้องตามมา
เชิญญาติผู้ป่วยออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ เฮ้ย สักเอ้ย ฟื้นขึ้นมาเร็วๆเถอะ คุณหนูเขารอมึงอยู่ นั่นไงคุณหนูมาพอดี
พี่คิวคะพี่คิวพี่ศักดิ์เป็นไงบ้างคะพี่ศักดิ์เป็นไงบ้าง
โอ้คุณหนูใจเย็นครับผมจะล้มอยู่แล้ว ไม่ต้องเขย่าตัวผมขนาดนั้นก็ได้ โถเอ้ย มองดูใบหน้าเธอ มีน้ำตาไหลออกมาด้วย เธอน่าจะร้องไห้มาแน่ โอ้ถ้าจะเป็นห่วงไอ้ศักดิ์น่าดู นั่นสิคนเขารักกันนี่ เออ คุณหนูครับ ฟังผมดีๆนะฮะตอนเนี้ยไอ้ศักดิ์ถึงมือหมอแล้ว ตอนเนี้ยมันอยู่ที่ห้องผ่าตัด คุณหมอกำลังผ่า เอากระสุนออกเพื่อช่วยชีวิตมันนะครับ ดูท่าจะเสียเลือดมากนะครับ
และตอนนี้พี่ศักดิ์อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ห้องผ่าตัดไงครับ คุณหมอกำลังผ่าเอากระสุนออกเพื่อช่วยชีวิตมันไงครับ เดี๋ยวรอคุณหมอสักพัก เราก็จะรู้ผลเองแหละครับ คุณหนูอดทนรอสักนิดนึงนะครับ
ค่ะขอให้พี่ศักดิ์ปลอดภัยนะคะ
ใครคือญาติของผู้ป่วยคะ
ใช่แล้วค่ะเขาเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ผู้ป่วยพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ แต่ยังไม่ฟื้นค่ะ
ฉันขอเข้าไปเยี่ยมเขาได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
งั้นคุณหนูเข้าไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมตามไป
ค่ะ
คุณหนูครับ ผมคิดถึงคุณหนู คิดถึงคุณหนูเสียครับ
พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ฟื้นแล้วคุณหมอคะคุณหมอพี่ศักดิ์ฟื้นแล้วค่ะ
คุณหนู
งั้นหมอขอวัดชีพจรหน่อยนะคะ เฮ้อ ป่านนี้มือปืนที่เราจ้างให้มันไปกำจัดนายศักดา มันได้เรื่องยังไงบ้างน้า โทรหามันซะหน่อยดีกว่า ฮัลโหล นายมิกใช่ไหม
ครับคุณนาย
เป็นยังไงบ้าง
ความคืบหน้าก็คือผมจัดเก็บไอ้สัปดาห์มันได้แล้วครับแต่ เท่าที่ผมดูกล้องในรถผมไม่รู้ว่าใครวิ่งมาช่วยมันไว้ได้ทัน ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือตายผมก็ไม่รู้นะครับ
ถ้ามันตายก็คงจะดี
คุณทำไมคุณนายคิดแบบนั้นล่ะครับ
เพราะมันกำลังจะมาแย่งความรักของลูกสาวฉันไป
อ๋อ ครับผมเข้ ใจคุณนายดีครับ
งั้นมาเอาเงิน10 ล้านได้เลย
ได้ครับคุณนายครับ ขอบพระคุณคุณนายอีกครั้งนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คุณหนูครับ
คะ
ถ้าผมหายดีแล้ว คุณหนูจะรังเกียจไหมครับ ถ้าผมจะขอคุณหนูแต่งงาน
จริงเหรอคะ
จริงครับคุณหนู
ไม่เลยค่ะไม่เลย
คุณหนูไม่รังเกียจคนจนๆอย่างผมนะครับ
ไม่ค่ะ
ผมจะรักคุณหนูตลอดไปนะครับ
เช่นกันค่ะ
เยเกล มาหาแม่หน่อยซิ แม่มีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรคะแม่
ลูกรักนายศักดาจริงใช่ไหม
จริงค่ะแม่
งั้นแม่จะไม่ขัดใจลูกแล้วนะ
จริงเหรอคะแม่แม่พูดจริงเหรอคะ
จริงจ้ะ แม่รู้ว่าความรักของกันและกัน ถ้าเป็นเนื้อคู่กันจริง ต่อให้สุดหล้าฟ้าเขียว อะไรมันก็มาขัดขวางไม่ได้
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณมากเลยนะคะที่ยอมรับในตัวของพี่ศักดาเขาหนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูกจ้ะ เยเกล เย้ ดีใจจังเลย พิมจะมีพี่เขยแล้ว
แหมก็พูดเกินไป
พี่เกลไปแต่งตัวสิ ขบวนแห่มาแล้ว
จ้า
เฮ้ยดีนะเว้ยไอ้เพื่อน ขอให้สมหวังในการแต่งงานครั้งนี้นะ
เอ้ยข้าขอ ขอบใจแกนะเว้ยไอคิวที่แกให้กำลังใจข้าเรื่อยมาว่ะ
เออ มึงกินอยู่กับกูมากี่ปีกี่ชาติ ทำไมกูจะไม่รู้ใจมึงวะ
เฮ้ย นั่นสิวะ
ไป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 
ขอให้แกมีบ้างนะเว้ย
เออ กูก็แอบอิจฉามึงเหมือนกันนะบางครั้งบางทีอ่ะ
เอ อ บอกแล้วให้หาปะโท
เออ รอณขณะนี้นะครับ ขอขอบพระคุณแขกเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ส่วนญาติเจ้าบ่าวที่เหลืออยู่ก็ขอขอบพระคุณที่มาร่วมพิธีงานวันวิวาห์ของคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว นายศักดา หรือคุณหนูเกวรินนั่นเองนะครับ ซึ่งคู่บ่าวสาวก็ได้มาปะกัน มาเจอกันนะครับ ขออภัยนะครับ พอดีผมเป็นคนเหนือก็เลยจะอูติดเหนือจักหน่อยนึงนะครับ ผมเนาะขออภัยเพื่อนเพื่อนปี้ๆทุกคนนะเจ้านะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับขอขอบพระคุณมากๆเลยที่มาเป็นเกียรติในงานในวันนี้นะครับ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ นั่งรับประทานอาหารไปนะครับ อีก1 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เราจะลดน้ำสังคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะครับ ขอเชิญคู่บ่าวสาวนะครับ ขึ้นสู่เวทีกล่าวความรู้สึกเล็กๆน้อยๆต่อแขกผู้มีเกียรติเชิญครับเชิญครับผม
ก็ขอบคุณแขกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานของเราทั้งสองคนนะครับ ผมจะรักคุณหนูตลอดไปนะครับ
ค่ะ ก็จะรักพี่ศักดาตลอดไปเช่นกันค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ครับผม